ผมจนลงเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะ ผู้คนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเห็นไหม แต่ก็ต้องยอมรับมันไงยอมรับชะตากรรมยอมรับสิ่งที่มันเป็นไป ไม่ได้ไปจิตถือเรื่องยึดมั่นถือมั่นกับมันไง ถึงไม่ได้เกิดความทุกข์อะไรมากมาย ไม่ใช่ว่าจะไปสุขสุขอะไรมากมายนะ แต่พยายามทำใจให้มันเสมอเสมอสบายสบายแต่ไม่ใช่ว่าไม่เครียดนะเครียดแบบสบายสบาย เครียดคนเรามีสองอย่างนะเครียดจะเป็นจะตาย แต่เครียดอย่างผมกายไพลินเครียดแบบสบายสบาย ปล่อยให้มันเป็นไปแค่นั้นเองคิดง่ายๆอะไรจะเป็นปล่อยให้มันเป็นไป ไม่เคยนั่งสมาธินั่งไม่เป็น แล้วก็ไม่มีปัญญานั่งด้วยอยากนั่งแต่ไม่มีปัญญานะเคยคุยให้ฟังแล้วแต่เอาดีทางอื่นไงเอาดีทางควบคุมสติ อารมณ์ของตัวเอง ระงับความอยาก ระงับความโลภระงับความอยากได้ของคนอื่นออกไปจากจิตใจ อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองทำเท่านั้นถ้าตัวเองไม่ทำไม่อยากได้ ถ้าตัวเองไม่เกี่ยวข้องคือไม่อยากได้ จะเป็นไงก็แล้วแต่ไม่อยากได้ไงเนี่ยเราพยายามควบคุมเรื่องแบบนี้ ไอ้แบบนี้เราจะทำง่ายจะทำง่ายกว่า ทุกคนก็ทำได้นะลองเอาวิธีการแบบนี้ไปทำดู จะค้นพบบางสิ่งบางอย่างว่าที่จริงการให้กำลังใจตัวเองเนี่ยนะมีความสำคัญที่สุด คนอื่นแค่ เป็นเครื่องประกอบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราให้กำลังใจตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือพยายาม control ทางด้านความคิดทางด้านจิตใจตัวเองให้อยู่ในระดับ เดินสายกลางที่เขาบอกกันแหละ อย่าหวืออย่าสูงเกินไปอย่าต่ำเกินไปเดินไปกลางๆสูงได้ต่ำได้เขาเรียกว่าเดินอยู่แบบกลางๆอะไรก็ได้ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตรับได้ทุกเรื่อง เรื่องดีก็รับได้ เรื่องเลวร้ายก็รับได้ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ยึดติดจนเกินไป ถามว่า ไม่ยึดติดเลยเหรอยึดติด ทุกคนยึดติดหมดแหละแต่ไม่เกินไป ถึงเวลาจะได้ก็คือได้ ก็เฉยๆ ถ้ามันจะเสียเอาก็เสียไปมันจะเป็นไรไปเพราะเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมวิธีคิดเห็นไหมเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้ามาต่อยอดเลยคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ คุณทำได้ไหม เดี๋ยวจะบอกให้พักครู่เดียวครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายบรินทร์อีกครั้งครับ คนทำอาชีพเครือข่ายขายตรง จำนวนไม่น้อยเลยนะ น่าสงสารน่าเห็นใจมาก เพราะผมเนี่ย คุยเรื่องนี้เนี่ยสิบปีผมคุยไม่หมดหรอก เพราะมันเจอคนเกือบทุกวันเยอะๆและหลากหลายด้วย หลายคนไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ถามว่าผิดไหมไม่ผิดอะ ถูกเขาทำถูกแล้ว คิดถูกแล้ว ไม่มีอะไรจะทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองได้ไง เนี่ยสำคัญที่สุดเลยเขาถึงมีหลักสูตรฝึกอบรม ถ้าเจออาจารย์ดีคนสอนดีก็รอดตัวไปแต่ถ้าเกิดเจออาจารย์ ไม่มีอะไรความแหลมคมไม่มีเลย จุดพลังก็ไม่มี มีเหมือนกันได้แต่ให้เขาทำตามเขาทำตามเพราะว่าความเกรงใจไม่ได้ทำตามเพราะจิตวิญญาณ อย่างที่บอกอ่ะอยู่ในบรรยากาศมันก็ฮึกเหิม พอกลับบ้านไปสามวันเจ็ดวันลืมแล้วไปไม่เป็นอีกแล้ว กำลังใจก็ห่อเหี่ยวอีกแล้วเหมือนเดิมแล้วเพราะไปเจอปัญหาเจออุปสรรคไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จไง เห็นไหม ไปติดต่อลูกค้า เขาสอนมาแบบนี้พอไปทำแล้วล้มเหลวคนขายประกันเหมือนกันในจำนวนมากนะที่เลิกไป ไอ้คนที่มันสำเร็จก็พูดง่ายดิเพราะมันทำสำเร็จมาแล้วแต่มันก็เคยเจอปัญหาแต่มันไม่พูด พูดแต่สร้างความหวัง คนเราอย่าไปสร้างความหวังอย่างเดียว ต้องพูดให้เขารู้ปัญหาด้วย เขาจะรู้จะได้รู้ว่าเขาจะควรจะทำยังไง แม้แต่พูดแต่ความสำเร็จอย่างเดียวพอไปเจอแล้วมันไม่สำเร็จอย่างที่พูดใจมันถอดเลย ถดถอยห่อเหี่ยวหมดกำลังใจ เห็นไหม กว่าจะมาเติมกำลังใจอีกเขาหายไปนะ บางทีเดือนสองเดือนจะมาอบรมทีนึง หายไปแล้วบางทีไม่อยากมาเงินไม่มีก็ไม่อยากมาคนเราถ้าไม่มีตังค์แล้วกระจิตกระใจจะมาอบรมก็ไม่มีหรอกใช่ไหม ก็ไม่มีเห็นไหม แค่นั้นสิ่งที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกของคนที่มาทำอาชีพเครือข่ายขายตรงก็คือ เปลี่ยนความคิดจากเดิมๆให้เป็นความคิดใหม่ๆฝึกให้เขายอมรับความเป็นจริงแล้วกล้าที่จะก้าวไปสู่อีกรูปแบบหนึ่ง เรียกว่ากล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ถ้าเราไม่กล้าในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วเราจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ได้อย่างไร เห็นไหม คุณก็ได้แบบเดิมๆเลยทำแบบเดิมก็ได้แบบเดิมแหละ ถ้าคุณกล้าที่จะไปทำในสิ่งใหม่ๆทุ่มเทมันคุณก็กล้าที่จะได้สิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆก็กล้าที่จะให้ เป็นของขวัญให้กับคุณ ทุกอย่างเราเป็นคนสร้าง หมอดูเวลาไปดูผมเนี่ย การนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามว่าผมนับถือไหม ผมนับถือเกือบทุกอย่าง มากบ้างน้อยบ้าง แต่ที่แน่ๆผมนับถือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนเผยนี่คุณลบหลู่ป่ะไม่ คือใจนับถือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรานับถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราล้มเหลวนะ เพราะไปรอความหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระที่เรานับถือ เทพที่เรานับถือโอ้นับถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ไม่ทำอะไรเลยไงรอให้เทพเอามาให้ ไม่ได้นะ เราต้องนับถือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องทุ่มเททำงานเต็มที่ เห็นไหม รวมกันสองพลังรวมกันดีกว่าอย่างเดียวนะ เทพไม่มีทางประทานมาทันทีทันใดถ้าเราไม่ทำ ใช่ไหมเทพจะให้เราตอนที่เราทุ่มเททำ เทพจะเสริมเติมเต็มให้เรา มันต้องช่วยกันสิไม่ใช่รอเทพอย่างเดียวโอ้เทพ ช่วยคนเป็นโอ้โหเป็นแสนล้านคน ไม่ใช่ช่วยเราคนเดียวดิใช่ไหม ทุกช่วยไม่ทั่วถึงหรอก คุณต้องทำด้วยตัวคุณเองบ้างสิ แค่ต้องทุ่มเทเต็มที่เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะไม่ใช่ทำแค่ห้าสิบนะ เชื่อมั่นตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นความสำเร็จว่าเราจะต้องทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าถ้าเกิดเราเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เองเราก็ แรกๆเรายังไม่สำเร็จเราอาจจะล้มเหลวได้ เพราะอะไรหรือเปล่าโอ้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอทำแล้วมันไม่ได้ไง พอไม่ได้ตามที่เราเชื่อตัวเอง หมดกำลังใจไปทำไงอะ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราทำไปแล้วทำเต็มที่นะ ความอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยก็ยังมีคนให้กำลังใจเราก็คือเทพหรือพระที่เรานับถือ ยังมีเออยังให้กำลังใจยังอยู่เบื้องหลังเรานะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยเราเคว้งคว้างเลย พอหมดกำลังใจแล้วเอาเงินซื้อคืนไม่ได้ด้วย เนี่ยเราต้องตั้งสติในการดำเนินชีวิตในการต่อสู้เนี่ยนะ เราจะทำไงให้เราทำได้ ผมยังทำได้เลย พวกคุณเนี่ยเก่งกว่าผมเยอะนะผมไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรเลยจริงๆให้ตายเถอะ เพียงแต่ว่าประสบการณ์เยอะ กล้าทำในเยอะในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า กล้าสูญเสียในคนอื่นไม่กล้าเสีย กล้าได้ในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ เท่านั้นเองผมไม่ได้คิดว่าผมจะได้นะแต่ให้ทำไง ทำมันทุกอย่าง ทำมันทุกเรื่องเมื่อก่อนเราสำเร็จเรื่องนี้มาก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทำเหมือนเดิมตลอดชาติ เพราะโลกเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปคุณต้องพลิกผันเปลี่ยนแปลง ไปตามสถานการณ์ให้มันทันทันโลกของการเปลี่ยนแปลง การกระทำมันถึงจะสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เนี่ย ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยแหละแต่มีจุดยืนของตัวเองก็คือมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในการสร้างความสำเร็จด้วยกลไกของตัวเอง โดยที่หาคนอื่นคนที่เกี่ยวข้องมาเป็นส่วนประกอบเสริมเติมเต็มไปก็ว่ากันไป เอาวิธีนี้ไปใช้ดูคนในอาชีพเครือข่ายขายตรงนะคุณมีโอกาสมากกว่าผมเยอะ ผมไม่มีโอกาสเลยที่ไปทำเป็นสมาชิกเครือข่ายขายตรงค่ายหนึ่งค่ายใดไม่มีโอกาสเลยถ้าทำสิบค่ายเป็นไปได้ไง ค่ายเดียวค่ายหนึ่งอะไรผมไม่มีปัญญาที่ไปทำได้ เห็นไหมแต่คุณมีโอกาสมากกว่าผมเยอะ จงรวยกว่าผมเถอะ เอาคำนี้ไปเลยทุกคนคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนะ ขอให้คุณร่ำรวยกว่าผมเป็นร้อยเท่าเลย ผมจะมีความสุขที่สุด รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมาผมและทีมงาน ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ